สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานะคะ กินอยู่กับช้างนะคะ กับแม่หญิงสุรินทร์ถิ่นช้าง
เฮ้
นี้เรามีเมนูแกงฟักทองใส่ไก่ค่ะ เริ่มกันเลย
อย่างแรกกระทะมา
กระทะมา
แม่เอาไว้หนูไว้ทำอะไร
โอ้
หนูเอาไว้ทำอะไรแม่
เร็วมา
น้ำ
ปึ้มแม่เอา
น้ำมา น้ำให้มันล้นๆนะคะเพราะเราใส่ฟักทอง วันนี้เราจะทำแกงฟักทองใส่ไก่ค่ะ
แม่หนูชอบกินแกง
วันนี้จะทำให้อร่อยนะคะ
หนูจะชอบกินแกงฟักทองมาก
โอเคชอบต้องกินเยอะๆนะคะ ฟักทองมา
ค่อยน่ารักค่อยน่ารัก
ฟักทองนี่ไม่ต้องมองนะตึงเตอะตึงตึงตึงเตอะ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 ตึง
ดูนี่นะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอทำบ้างค่ะ
เตอะตึงตึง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 เตอะเตอะตึงเตอะ
เมื่อไหร่ฟักทองจะได้กินคะ
เตอะตึง
น้ำเดือดแล้วค่ะ
เตอะตึงเตอะตึงเตอะอ่ะ นี่คือฟักทองยักษ์
ลินดา
เพราะมันใหญ่มาก
ฟักทองเอามาจาก
ห้าม
โอ้
อือ
ถ้าไม่ได้ก็ตัดใหม่นะคะ
อืม
ไม่ต้องมาสอนค่ะ
หรือว่าต้องตัดอันนี้ก่อน พี่ก็เยอะไหมอ่ะ
โอ
เอาไปหาแล้ว
้
ตอนนี้ไม่ต้องใส่อะไรใส่นั่นแหละ
เพื่อปิดจมูกไม่ให้ฝุ่นเข้า
จะ นี่
มีตอนนี้
หนูจะกินฟักทองไม่ได้ก่อนเนาะ
ไว้
ตั้งใจหน่อยได้ไหมคะ ใส่ฟักทองลงไป
แล้วก็
ฟักทองล้างแล้วนะคะ ใส่ฟักทองลงไป ใส่ฟักทองเยอะ ใส่เนื้อไก่น้อยจะได้ประหยัดเงิน <laughs>
ปึ้ง
โอ้
ว้าว
ใส่ไก่ลงไป
ว้าว
พี่แกงพี่แกง
ขี้เกียจสับไก่เลยซื้อมาเป็นชิ้นเลย
ใส่พริกแกงอะไรง่ายดี
ดูสิคะ แกงฟักทองใส่ไก่น่ากินมากเลยค่ะ ใช่ไหมคะน้องใบบัวน้องลินดา น้องทับทิ
ได้
ม ใช่ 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 พริกแกงมา
ก็ที่เรากินกัน
เติมไป
อ่ะน้องลินดา
ที่มา
โอ้เจ็บไหมลูก
โรตีมา ชัวชัว ชูรส
<laughs> ชุดชัวร์แล้วนะคะล่าสุด
ใส่น้ำปลาไหม
น้ำปลา
โอ้
น้ำปลาร้า
เอ้ย
เออ
แค่นี้แหละ เออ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 
เราอยากกิน เนี่ย
หยุด
เปล่าเนี่ยเอ็มมือเอ็มถือ
ทำก็พอค่ะ
อืมใส่อีกใส่อีก
ใส่เยอะๆมาก
กะทิ
ใส่ให้หมดเลย
เออ
เยอะโพด ใส่รสดีลงไป ใส่เยอะ
โอ้เค็มแล้ว
ใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยก็อร่อยน้อย
หนึ่ง หนึ่ง
อีกอีก
สองสามพอ
มันไม่น้อยมันน้อยไป
โอ้
ดูแม่เติมน้ำปลา
พอเค็มเค็ม เค็มแล้ว
ใส่ปลาร้าเพื่อความนัวลงไปนิดนึงนะคะทุกคน
เออ
พอไหม
พอ อิ่ม
ทุกคนน่ากินมากมันต้องใส่นางรักเนาะ
นี่ไงนะ
อยากกินแล้วเหรอหอมแล้วสิ ตอนสุดท้ายใบนางรัก ถ้าไม่รักก็ไม่ใช่นางรัก
อืม
ถ้าไม่รักก็ต้อง
ว้าว
ไม่ไหวแล้ว
มองมาเด้อ
ไปบัว ไปบัว ไปบัว
นะคะทุกคนเตรียมหม้อมาหม้อมา
โอ้
แล้วหนูกินหนูบัว
อย่าหกนะ
นี่นี่นี่